ทุกคนเคยคิดกันไหมว่า ถ้าความรักและความมั่งคั่งวางอยู่ตรงหน้า คุณจะเลือกอะไร เรื่องราวที่จะเล่าในวันนี้ ตัวละครเอกต้องเผชิญหน้ากับการตัดสินใจเช่นนี้ เจ้าหญิงนีน่าแห่งซาอุดีอาระเบีย เกิดในครอบครัวที่ร่ำรวยมหาศาล พ่อของเธอคือเจ้าพ่อวงการน้ำมันผู้มีชื่อเสียงของซาอุดีอาระเบีย มีทรัพย์สินในครอบครัวนับหมื่นล้านบาท เธอใช้ชีวิตอย่างสุขสบายมาตั้งแต่เด็ก เดินทางด้วยรถยนต์หรูหรา อาหารการกิน เสื้อผ้า และของใช้ล้วนเป็นสินค้าระดับไฮเอนด์ ถึงแม้ว่านีน่าจะเติบโตในประเทศอาหรับ แต่เธอก็ได้รับการศึกษาแบบตะวันตกมาตั้งแต่เด็ก มีความคิดที่เปิดกว้างและทันสมัย ไม่ถูกผูกมัดด้วยวัฒนธรรมดั้งเดิมแม้แต่น้อย เมื่อโตขึ้น นีนาเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับโลกภายนอก เธอต้องการสำรวจโลกด้วยตัวเอง และสัมผัสกับวัฒนธรรมที่แตกต่าง ดังนั้นหลังจากสำเร็จการศึกษาในระดับมหาวิทยาลัย เธอจึงเลือกที่จะไปศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษ ในระดับปริญญาโทสาขาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและวัฒนธรรมศึกษา ฉันเบื่อชีวิตที่ถูกขังอยู่ในกรงทองแล้ว นีนาเคยพูดกับเพื่อนสนิทของเธอแบบนี้ สิ่งที่ฉันต้องการคืออิสรภาพและความรักที่แท้จริง ไม่ใช่ชีวิตที่ถูกครอบครัวจัดฉากไว้ ในช่วงที่ศึกษาต่ออยู่ที่ประเทศอังกฤษ นีน่าได้พบกับอาร์ม นักศึกษาแลกเปลี่ยนจากประเทศไทย ฐานะทางบ้านของอาร์มธรรมดามาก เขาต้องอาศัยทุนการศึกษาและการทำงานพิเศษ เพื่อที่จะสำเร็จการศึกษาในอังกฤษได้ ทั้งสองตกหลุมรักกันตั้งแต่แรกพบ และในไม่ช้าก็จมดิ่งสู่ห้วงแห่งความรัก อาร์มไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของนีน่าเลย เขาคิดว่าเธอเป็นเพียงนักศึกษาแลกเปลี่ยนชาวอาหรับธรรมดาคนหนึ่ง ส่วนนีน่าก็มีความสุขที่ได้ปิดบังตัวตนของเธอ เพราะในที่สุดเธอก็ได้สัมผัสกับความรักที่บริสุทธิ์ ที่ไม่ถูกผูกมัดด้วยความมั่งคั่งและสถานะ รู้ไหม เวลาที่ฉันอยู่กับคุณ ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนธรรมดา ความรู้สึกแบบนี้มันดีจริงๆ นีน่ามักจะพูดกับอาร์มแบบนี้เสมอ หลังจากคบกันได้หนึ่งปี การเรียนของอาร์มก็สิ้นสุดลง เขาต้องกลับไปทำงานที่ประเทศไทย ในขณะนั้น นีน่าได้ตัดสินใจอย่างน่าตกใจ เธอยอมทิ้งทุกอย่างของครอบครัว เพื่อติดตามอาร์มไปใช้ชีวิตที่ประเทศไทย อะไรนะ เธอจะบ้าหรอ เพื่อนสนิทของนีน่าถามด้วยความตกใจ เธอจะทิ้งชีวิตและทรัพย์สินที่ซาอุ เพื่อผู้ชายไทยคนหนึ่งเนี่ยนะ เธอรู้ไหมว่าเมืองไทยเป็นยังไง ที่นั่นไม่มีระดับความเป็นอยู่แบบพวกเราเลย แน่นอนว่าในสายตาของเศรษฐีชาวอาหรับหลายคน ประเทศไทยเป็นเพียงประเทศหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่มีระดับเศรษฐกิจด้อยกว่าประเทศที่ร่ำรวยจากน้ำมันมาก พวกเขารู้สึกว่าคนไทยโดยทั่วไปมีมาตรฐานการครองชีพที่ต่ำ อาศัยอยู่ในคอนโดมิเนียมหรือบ้านที่ไม่ใหญ่โต เดินทางด้วยรถประจำทางและรถไฟฟ้าที่แออัด ไม่มีคนรับใช้คอยดูแล และไม่มีพฤติกรรมการบริโภคที่หรูหรา แต่นีนอาไม่คิดเช่นนั้น ในช่วงที่เรียนอยู่ที่อังกฤษ เธอได้เรียนรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ที่แท้จริงของไทยมากมายผ่านอาร์ม ถึงเมืองไทยจะไม่มีความมั่งคั่งจากน้ำมันเหมือนอาหรับ แต่อุตสาหกรรมยานยนต์และอิเล็กทรอนิกส์ของเขาก็เป็นฐานการผลิตที่สำคัญของโลกนะ บริษัทใหญ่ๆหลายแห่งล้วนมีบทบาทสำคัญในห่วงโซ่อุปทานระดับโลก นีน่าอธิบายให้เพื่อนสนิทฟัง และที่สำคัญ ระดับการแพทย์ การศึกษาของไทยก็มีคุณภาพ การท่องเที่ยวก็โดดเด่น คุณภาพชีวิตจริงๆแล้วดีมาก ในความเป็นจริง แม้ว่า จี ดี พี ต่อหัวของไทยจะเทียบกับซาอุดีอาระเบียไม่ได้ แต่ก็ยังคงเป็นหนึ่งในประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่ในภูมิภาค ที่สำคัญกว่านั้นคือสังคมไทยมีความสีและเป็นมิตร ผู้คนยิ้มแย้มแจ่มใส ซึ่งเป็นสิ่งที่นีนาปรารถนา โดยไม่สนใจคำคัดค้านของครอบครัวและเพื่อนฝูง นีน่าตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวที่จะติดตามอาร์มมายังประเทศไทย เธอบอกครอบครัวว่า เธอแค่จะไปเที่ยวเมืองไทยสักพัก แต่ในความเป็นจริง เธอตัดสินใจที่จะตั้งรกรากที่นี่แล้ว เมื่อมาถึงกรุงเทพใหม่ๆ นีน่าก็ประสบกับภาวะวัฒนธรรมที่แตกต่าง culture shock พอสมควร ถึงแม้กรุงเทพจะเจริญและมีสีสัน แต่ก็ไม่มีความหรูหราและความยิ่งใหญ่เหมือนดูไบ และไม่มีความโอ่อ่าอลังการที่เห็นได้ทั่วไปในบ้านของเธอ ที่พักในกรุงเทพโดยทั่วไปมีขนาดกระทัดรัด ฤดูร้อนจะร้อนและชื้น และการจราจรก็ติดขัด จังหวะชีวิตของคนกรุงก็รวดเร็ว ทุกคนต่างก็ยุ่งอยู่กับงานของตัวเอง โอ้พระเจ้า ตลาดนัดกลางคืนที่นี่คึกคักมาก ของกินอร่อย เต็มไปหมด ครั้งแรกที่นีน่าไปเดินตลาดนัดกลางคืนในกรุงเทพ เธอก็ถูกดึงดูดอย่างลึกซึ้งด้วยอาหารตาที่ละลานตา และบรรยากาศที่เปี่ยมด้วยพลัง ผัดกะเพรานี่อร่อยเกินไปแล้ว อร่อยกว่าอาหารเลิศสดใดๆที่ฉันเคยกินที่ซาอุอีก นีน่ากินอาหารข้างทางแบบไทยๆ ง่ายๆ แต่กลับรู้สึกพึงพอใจอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน หลังจากอาร์มเรียนจบ เขาก็ได้งานในบริษัทเทคโนโลยียานยนต์แห่งหนึ่งในไทย เงินเดือนก็ดี แต่สำหรับนีน่าที่คุ้นเคยกับชีวิตที่หรูหรา ชีวิตแบบชนชั้นกลางนี้ก็ยังค่อนข้างจำกัด แต่นีน่าก็ไม่ได้ใส่ใจ เธอถึงกับเริ่มเรียนรู้ที่จะทำงานบ้าน ทำอาหารไทย และสัมผัสกับชีวิตของคนธรรมดา การทำอาหารเองมันให้ความรู้สึกถึงความสำเร็จแบบนี้นี่เอง ครั้งแรกที่นีน่าทำผัดไทยสำเร็จ เธอตื่นเต้นจนกระโดดโลดเต้นอยู่ในครัว ในขณะเดียวกัน ครอบครัวของนีน่าก็เริ่มเป็นหัดอ้วง พวกเขาติดต่อนีน่าไม่ได้ มาระยะหนึ่งแล้ว รู้แค่ว่าเธออยู่ที่ประเทศไทย แต่ไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ อับดุลลอฮ์พ่อของนีน่า เป็นนักธุรกิจชาวอาหรับแบบดั้งเดิม ให้ความสำคัญกับเกียรติยศของครอบครัว และเป็นห่วงการหายตัวไปของลูกสาวมาก ลูกสาวของฉัน จะไปอยู่คนเดียวในประเทศที่ไม่คุ้นเคยได้อย่างไร มันอันตรายเกินไป อับดุลลอฮ์พูดกับภรรยา แล้วที่อย่างเมืองไทยจะมีอะไรดี ทั้งร้อนทั้งรถติด เธอจะไปมีชีวิตแบบไหนที่นั่น ในความรับรู้ของอับดุลลอฮ์ประเทศไทยเป็นเพียงประเทศกำลังพัฒนา แม้แต่จังหวัดหนึ่งของซาอุดีอาระเบียยังเทียบไม่ได้ เขาไม่สามารถจินตนาการได้ว่าเจ้าหญิง ลูกสาวของเขาจะไปใช้ชีวิตอยู่ในที่แบบนา นะฮะแต่ในความเป็นจริง ระดับการพัฒนาทางเศรษฐกิจของไทย สูงเกินกว่าที่อับดุลเลาะห์จะจินตนาการได้มาก ไทยเป็นฐานการผลิตยานยนต์ และชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่สำคัญของโลก ระดับการพัฒนาทางอุตสาหกรรมก็เป็นผู้นำในภูมิภาค ถนนทางในกรุงเทพ มีตึกสูงระฟ้าเรียงราย การคมนาคมมีหลากหลายรูปแบบ และชีวิตกลางคืนก็มีสีสัน ที่สำคัญกว่านั้นคือ สังคมไทยมีความเสรีและเปิดกว้าง ความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนมีความเป็นมิตรมากกว่า นีน่ารู้สึกได้ถึงอิสรภาพ และความเคาพออย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในไทย นี่เป็นสิ่งที่เธอไม่เคยได้สัมผัส ในครอบครัวที่ร่ำรวยของเธอในซาอุดีอาระเบีย ที่เมืองไทยไม่มีใครมาจำกัดอิสรภาพของฉัน เพียงเพราะฉันเป็นผู้หญิง ไม่มีใครมองฉันด้วยสายตาแปลกๆ เพียงเพราะฉันเป็นคนอาหรับ นีน่ามักจะบอกอามแบบนี้เสมอ ฉันได้พบตัวตนที่แท้จริงของยงฉันที่นี่ แต่ช่วงเวลาดีๆ ก็อยู่ได้ไม่นาน พ่อของนีน่าสืบหาที่อยู่ของลูกสาวจนพบในที่สุด ผ่านช่องทางต่างๆ และยังสืบจนรู้เรื่องของอามด้วย เมื่ออับดุลเลาะห์รู้ว่าลูกสาวสุดที่รักของเขา ไปอยู่กินกับผู้ชายไทยธรรมดาๆคนหนึ่ง เขาก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ไร้สาระสิ้นดี ลูกสาวของฉันจะไปอยู่กับไอ้หนุ่มจนๆคนหนึ่งได้อย่างไร อับดุลเลาะห์โกรธจนควบคุมตัวเองไม่อยู่ ฉันต้องพาลูกกลับมาให้ได้ ให้ลูกได้เข้าใจถึงฐานะและความรับผิดชอบของตัวเอง ดังนั้น อับดุลเลาะห์และภรรยา จึงจัดเครื่องบินส่วนตัวบินตรงมายังกรุงเทพทันที พวกเขามาพร้อมกับบอดี้การ์ดและทนายความ เตรียมพร้อมที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อพาลูกสาวกลับซาอุดีอาระเบีย เมื่อนีน่ารู้ว่าพ่อแม่จะมาที่เมืองไทยเพื่อตามตัวเธอกลับ เธอทั้งกังวลและแน่วแน่ เธอได้ปรึกษากับอาร์มเป็นเวลานาน และในที่สุดก็ตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับพายุลูกนี้ของครอบครัว ไม่ช้าก็เร็วพวกเขาก็ต้องรู้ แทนที่จะหลบหนี สู้เผชิญหน้าอย่างตรงไปตรงมาดีกว่า นีน่าจับมืออาร์มแล้วพูดว่า ไม่ต้องกังวลนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันจะอยู่กับคุณ ถึงแม้อาร์มจะกังวล แต่เขาก็เข้าใจว่านี่เป็นสิ่งที่ต้องเผชิญ ครอบครัวของคุณต้องดูถูกผมแน่ๆ แต่ผมจะพิสูจน์ให้พวกเขาเห็น ถึงแม้ผมจะไม่ได้ร่ำรวยขนาดนั้น แต่ผมจะพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อให้คุณมีความสุข ในที่สุด เช้าวันหยุดสุดสัปดาห์วันหนึ่ง อับดุลเลาะห์และคณะก็เดินทางมาถึงกรุงเทพ พวกเขาเข้าพักในห้องสวีทชั้นบนสุดของโรงแรม ที่หรูหราที่สุดในกรุงเทพ จากนั้นก็ติดต่อนีน่าทันที คุณพ่อ คุณแม่ หนูจะไปรับคุณพ่อคุณแม่กับอาม แต่ขอให้สัญญาว่าจะไม่บังคับพากลับ นีน่าพูดในโทรศัพท์อย่างหนักแน่น ถึงแม้อับดุลเลาะห์จะไม่พอใจ แต่ก็ยอมรับข้อเสนอของลูกสาว พวกเขานัดเจอกันที่ร้านอาหารของโรงแรม ในวันที่นัดพบ นีน่าแต่งตัวอย่างสวยงาม อาร์มก็ใส่สูทที่เป็นทางการที่สุด ทั้งสองจับมือกันเดินเข้าไปในล็อบบี้ของโรงแรม และได้พบกับอับดุลเลาะห์และภรรยาที่มีอาร่าทรงพลัง พร้อมกับบอดี้การ์ดอีกหลายคน ลูกรัก รู้ไหมว่าพ่อกับแม่เป็นห่วงลูกแค่ไหน ฟาตมา แม่ของนีน่า พอเห็นหน้าลูกสาวก็เข้าไปกอดเธอแน่น น้ำตาไหลไม่หยุด ทำไมลูกถึงทำแบบนี้ หายไปโดยไม่บอกกล่าว พ่อกับแม่เกือบจะคิดว่าเสียลูกไปแล้ว ส่วนอับดุลเลาะห์ก็จ้องมองอามด้วยสีหน้าบึ้งตึง มองสำรวจผู้ชายที่พาลูกสาวของเขาหนีไป ในสายตาของเขา สูทที่อามใส่เห็นได้ชัดว่าไม่ใช่แบรนด์เนม นาฬิกาที่ข้อมือก็ธรรมดามาก มองแวบเดียวก็รู้ว่าเป็นคนธรรมดา งั้นเธอก็คือผู้ชาย ที่ทำให้ลูกสาวของฉันยอมทิ้งทุกอย่างสินะ อับดุลเลาะห์ถามเป็นภาษาอังกฤษอย่างเย็นชา อามสูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วตอบเป็นภาษาอังกฤษอย่างคล่องแคล่ว ใช่ครับ ท่าน ผมรักลูกสาวของท่าน และจะใช้ทั้งชีวิตของผมเพื่อดูแลเธอ ฮือ เธอรู้ไหมว่าลูกสาวของฉันมีฐานะอะไร รู้ไหมว่าเธอทิ้งอะไรมาบ้าง น้ำเสียงของอับดุลเลาะห์เต็มไปด้วยความดูถูก เธอเป็นเจ้าหญิงแห่งซาอุดีอาระเบีย มีทรัพย์สมบัตินับหมื่นล้าน แล้วเธอจะให้อะไรเธอได้ คอนโดแคบๆกับชีวิตที่ลำบากน่ะหรอ อามพูดไม่ออกไปชั่วขณะ เขาไม่รู้จริงๆ ว่า นีน่ามีตัวตนที่แท้จริงและฐานะทางบ้านที่สูงส่งขนาดนี้ นีน่าไม่เคยพูดถึงพื้นเพาชวงของเธอ บอกแค่ว่าที่บ้านทำธุรกิจและค่อนข้างร่ำรวย เมื่อนีน่าเห็นเช่นนั้น จึงรีบก้าวออกมาปกป้องอาม คุณพ่อคะ หนูรักอามก็เพราะความจริงใจและความสามารถของเขา ไม่ใช่เพราะทรัพย์สินหรือตำแหน่งอะไร ช่วงเวลาที่อยู่เมืองไทย หนูมีความสุขมาก มีความสุขกว่าตอนอยู่ในวังที่ซาอุเสียอีก อับดุลเลาะห์หัวเราะเยาะ ความสุขเหรอ ในประเทศที่กำลังพัฒนา เธอจะมีความสุขอะไรได้ นีน่าไม่ยอมถอย คุณพ่อมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับประเทศไทยอย่างมาก ไทยไม่ได้ล้าหลัง เขาเป็นศูนย์กลางของอาเซียน อุตสาหกรรมยานยนต์และอิเล็กทรอนิกส์ก็พัฒนา ระบบสาธารณสุขก็มีชื่อเสียง ระดับความเป็นอยู่ของผู้คนก็ดี ผู้คนที่นี่อบอุ่นและเป็นมิตรต่าง สังคมมีเสรีภาพและเปิดกว้าง หนูได้พบตัวตนและอิสรภาพที่แท้จริงของตัวเองที่นี่ นาขัน มันคืออะไร ทำเงินได้เท่าไหร่ อับดุลเลาะห์ถามอย่างไม่ใส่ใจ นีน่าอดไม่ได้ที่จะพูดแถลขึ้นมา คุณพ่อคะ คุณพ่ออาจจะไม่ค่อยเข้าใจ อุตสาหกรรมยานยนต์ของไทยเป็นฐานการผลิตที่สำคัญในระดับโลก บริษัทที่อาร์มทำงานอยู่ เป็นหนึ่งในผู้นำด้านเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าในภูมิภาค โครงการวิจัยและพัฒนาที่เขารับผิดชอบมีมูลค่ามหาศาล อาร์มเสริมอย่างถ่อมตนว่า ชิ้นส่วนและเทคโนโลยีของบริษัทเรา ถูกนำไปใช้ในรถยนต์แบรนด์ดังต่างๆทั่วโลก แม้กระทั่งรถยนต์หรูที่คุณพ่อใช้อยู่ ในความเป็นจริง ประเทศไทยเป็นที่รู้จักในฐานะ ดีทรอยต์แห่งเอเชีย อับดุลเลาะห์ครึ่งเชื่อครึ่งไม่เชื่อ เขาหยิบกุญแจในซูเปอร์คาร์ของตัวเองออกมา เธอจะบอกว่า ในนี้ก็มีเทคโนโลยีของบริษัทพวกเธอด้วยเหรอ ใช่ครับท่าน ไม่เพียงแค่นั้น ระบบรุ่นต่อไปที่เรากำลังพัฒนา จะทำให้ประสิทธิภาพของรถยนต์ไฟฟ้าในอนาคต เพิ่มขึ้นอย่างมาก ในขณะที่การใช้พลังงานจะลดลง ในดวงตาของอาร์ม เปล่งประกายด้วยความรักและความภาคภูมิใจในเทคโนโลยี ฟาติมาถามด้วยความอยากรู้ว่า แล้วรายได้ของเธอเป็นยังไง เลี้ยงลูกสาวของฉันได้ไหม อาร์มพูดตามความจริง เงินเดือนของผมในไทยจัดอยู่ในระดับรายได้สูง แม้ว่าจะเทียบกับเศรษฐีน้ำมันของซาอุดไม่ได้ แต่ก็เพียงพอที่จะทำให้เรามีชีวิตที่สุขสบายได้ และผมยังได้รับหุ้นของบริษัท ซึ่งมีโอกาสเติบโตในอนาคตอีกมาก เมื่ออับดุลเลาะห์ได้ยินถึงตรงนี้ สีหน้าก็ผ่อนคลายลงเล็กน้อย แต่ก็ยังไม่ค่อยพอใจ ฟังดูก็ดี แต่ลูกสาวของฉันคุ้นเคยกับความหรูหรามาตั้งแต่เด็ก อยู่บ้านหลังใหญ่ ใช้ของแบรนด์เนม เธอจะให้ชีวิตแบบนั้นกับเธอได้ไหม คุณพ่อคะ ถ้าไม่รังเกียจ เชิญไปเยี่ยมชมบริษัทของผม และไปดูคอนโดของเราได้นะครับ ท่านจะได้เข้าใจชีวิต และการทำงานของเราในไทยได้ชัดเจนยิ่งขึ้น อับดุลเลาะห์คิดอยู่ครู่หนึ่ง และในที่สุดก็พยักหน้าตกลง วันรุ่งขึ้น อามได้จัดการเยี่ยมชมบริษัท และเยี่ยมบ้าน เมื่อครอบครัวของอับดุลเลาะห์เดินเข้าไปในศูนย์วิจัยและพัฒนาของบริษัทที่อามทำงานอยู่ พวกเขาก็ตกตะลึงอย่างสิ้นเชิง ศูนย์วิจัยที่ทันสมัยและกว้างใหญ่ ห้องทดลองและสายการผลิตต้นแบบที่ล้ำสมัย พนักงานวิจัยและพัฒนาที่ขมักเขม้นและมุ่งมั่น ทุกหน ทุกแห่งแสงงให้เห็นถึงกลิ่นอายของเทคโนโลยีขั้นสูง รองประธานบริษัทออกมาต้อนรับด้วยตัวเอง และได้แนะนำถึงความสำคัญของอาร์มให้อับดุลเลาะห์ฟัง คุณอาร์มเป็นหนึ่งในวิศวกวิจัยและพัฒนาที่ยอดเยี่ยมที่สุดของบริษัทเรา การออกแบบระบบขับเคลื่อนรุ่นก่อนหน้าที่เขาเป็นผู้นำ ได้สร้างผลกำไรให้กับบริษัทมากกว่าหลายพันล้านบาท ปัจจุบัน เขากำลังนำทีมวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์รุ่นต่อไป ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งต่ออนาคตของบริษัทเรา อับดุลเลาะห์ฟังจนอ้าปากค้าง เขาไม่คิดว่า ลูกเขยของเขาจะมีตำแหน่งและอิทธิพลสูงขนาดนี้ในบริษัท ในความเป็นจริง รองประธานกล่าวต่อ ผลงานวิจัยของคุณอาร์มได้ยื่นขอสิทธิบัตรระหว่างประเทศหลายฉบับ เขาเป็นอัจฉริยะที่ได้รับการยอมรับในวงการของเรา เราให้ความสำคัญกับความสามารถและการอุทิศตนของเขาเป็นอย่างมาก ระหว่างการเยี่ยมชมห้องทดลอง อาร์มได้อธิบายให้พ่อตาแม่ยายฟังอย่างละเอียด ถึงความสำคัญของเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้า และแนวโน้มการพัฒนาในอนาคต ความรู้ความสามารถระดับมืออาชีพ และทัศนคติที่กระตือรือร้นของเขา ทำให้อับดุลเลาะห์อดไม่ได้ที่จะมองชายหนุ่มคนนี้ในแง่ใหม่ รู้ไหมครับว่า ถ้าไม่มีเทคโนโลยีเหล่านี้ รถยนต์ที่ประหยัดพลังงานและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมก็เกิดขึ้นไม่ได้ สถานะของไทยในฐานะฐานการผลิตยานยนต์ ก็เหมือนกับสถานะของซาอุดีอาระเบียในสาขาน้ำมัน มีความสำคัญในระดับภูมิภาค อับดุลเลาะห์ครุ่นคิด ในฐานะเจ้าพ่อวงการน้ำมัน เขารู้ดีถึงความสำคัญของพลังงานต่อเศรษฐกิจโลก ไม่คิดว่าประเทศที่เขาเคยมองข้าม จะมีความสามารถทางเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าขนาดนี้ หลังจากการเยี่ยมชมสิ้นสุดลง อามได้เชิญพ่อตาแม่ยาย ไปที่คอนโดของเขาและนีน่า พวกเขาอาศัยอยู่ในคอนโดมิเนียมระดับกลางถึงสูงในใจกลางกรุง เทเดพัน ถึงแม้ว่าห้องจะไม่ใหญ่ แต่ก็ตกแต่งอย่างอบอุ่นและสะดวกสบาย วิวจากหน้าต่างก็สวยงาม นี่คือบ้านของพวกเธอเหรอ ฟาติมา มองคอนโดขนาดไม่ถึง หนึ่งร้อย ตารางเมตรนี้ด้วยความประหลาดใจ ค่ะ คุณแม่ นีน่ายิ้มตอบ ถึงแม้ที่นี่จะไม่ใหญ่ แต่ก็มีครบทุกอย่าง และยังเดินทางสะดวกด้วยรถไฟฟ้า สิ่งอำนวยความสะดวกรอบข้างก็ครบครัน ที่สำคัญที่สุดคือ นี่คือบ้านร่วมกันของหนูกับอาม ที่เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่น อามพาพ่อตาแม่ยาย ชมทุกมุมของคอนโด พวกเขาเห็นห้องนั่งเล่นที่นีน่าจัดเอง บนผนังแขวนรูปถ่ายการเดินทางของทั้งสองในไทย ในครัวติดสูตรอาหารไทยที่นีน่าเรียนทำ ในห้องทำงานเต็มไปด้วยหนังสือ เจียนแงง และวารณกรรม ตอนนี้นีน่ายังสอนภาษาอาหรับที่สถาบันสอนภาษาแห่งหนึ่งด้วยครับ อามพูดอย่างภาคภูมิใจ เธอเป็นที่รักของนักเรียนมาก และเธอบอกว่ามันทำให้เธอรู้สึกถึงความสำเร็จ นีน่าเสริมว่าใช่ค่ะ นี่เป็นครั้งแรกที่หนูได้สัมผัสกับความรู้สึกของการหาเงินด้วยความสามารถของตัวเอง ความพึงพอใจแบบนั้นเป็นสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ ในช่วงอาหารเย็น นีน่าและอามช่วยกันทำอาหาร เตรียมอาหารไทยจานเด็ด และอาหารอาหรับฉบับปรับปรุง อับดุลเลาะห์และฟาตมาประหลาดใจที่พบว่า ลูกสาวไม่เพียง แต่เรียนรู้การทำอาหาร แต่ยังทำได้อร่อยมากอีกด้วย แม่ไม่เคยรู้เลยว่าลูกทำอาหารเป็น ฟาตมากล่าวอย่างซาบซึ้ง อยู่ที่บ้าน แม้แต่เสื้อผ้าของตัวเองลูกยังไม่เคยพับเลย นีนายิ้ม คนเราก็เปลี่ยนกันได้ค่ะ คุณแม่ ที่เมืองไทย หนูได้เรียนรู้หลายอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน มันทำให้หนูรู้สึกเติมเต็ม หลังอาหาร อามเสนอให้พาพ่อตาแม่ยาย ไปเดินเล่นที่ตลาดนัดกลางคืนใกล้ๆ ตลาดนัดกลางคืนของกรุงเทพคึกคักเป็นพิเศษ มีอาหารเกม และสินค้ามากมายละลานตา อับดุลเลาะห์และฟาตมา ไม่เคยสัมผัสกับชีวิตตลาดแบบติดดินเช่นนี้มาก่อน ตอนแรกก็ไม่ค่อยชิน แต่ไม่นานก็ถูกบรรยากาศที่สนุกสนานดึงดูดเข้าไป เครื่องดื่มที่เรียกว่าชานมไข่มุกนี่ พิเศษจริงๆ ฟาติมาพูดด้วยความประหลาดใจ หลังจากได้ลิ้มลอง ของว่างนี้เรียกว่าผัดไทย เป็นอาหารขึ้นชื่อของไทย นีน่าแนะนำให้พ่อแม่ฟัง ครั้งแรกที่หนูลองกินก็ทึ่งไปเลย ท่ามกลางผู้คนที่ตลาดนัด อับดุลเลาะห์สังเกตเห็นปฏิสัมพันธ์ระหว่างลูกสาวกับอาม พวกเขามองหน้ากันแล้วยิ้ม ดวงตาเต็มไปด้วยความรัก อามถือของให้นีน่าอย่างเอาใจใส่ ส่วนนีน่าก็เช็ดเหงื่อให้อาม ความรักที่เกิดขึ้นเองและจริงใจเช่นนี้ เป็นสิ่งที่ไม่มีทรัพย์สมบัติใดๆ จะซื้อได้ หลังจากกลับมาถึงคอนโด อับดุลเลาะห์และฟาตมานั่งอยู่ในห้องนั่งเล่น มองดูคนหนุ่มสาวที่เหนื่อยแต่มีความสุข ความคิดในใจก็เริ่มเปลี่ยนไป ลูก อับดุลเลาะห์พูดขึ้นในที่สุด สองวันนี้พ่อได้เห็นอะไรมากมาย ต้องยอมรับว่า ตอนแรก พ่อมีอคติกับประเทศไทยและอามมาก พ่อคิดว่าไทยเป็นที่ที่ล้าหลัง และอามเป็นแค่คนธรรมดา แต่ตอนนี้พ่อเข้าใจแล้ว พ่อผิดเอง นีน่ามองพ่อด้วยความประหลาดใจ ไม่คิดว่าเขาจะยอมรับผิด อับดุลเลาะห์พูดต่อว่า อุตสาหกรรมของไทยพัฒนาจริงๆ ระดับความเป็นอยู่ของประชาชนก็ดี ถึงแม้ที่นี่จะไม่มีความมั่งคั่งจากน้ำมันเหมือนซาอุ แต่นวัตกรรม และบุคลากรคือทรัพย์สินที่แท้จริงของประเทศนี้ อามเป็นคนหนุ่มที่ยอดเยี่ยม มีความสามารถ มีความสามารถ ที่สำคัญที่สุดคือเขารักลูกอย่างจริงใจ ฟาตมาก็พยักหน้าเห็นด้วย พอแม่ได้เห็นลูกสองคนอยู่ด้วยกัน แม่ก็รู้ว่าลูกได้พบรักแท้แล้ว ถึงแม้ในฐานะแม่ แม่ก็ยังอยากให้ลูกกลับบ้าน แต่แม่ก็อยากให้ลูกมีความสุขมากกว่า นีน่ากอดพ่อแม่ด้วยความตื่นเต้น ขอบคุณที่เข้าใจหนูนะคะ หนูรักอาร์มจริงๆ และก็ชอบชีวิตที่เมืองไทยมาก ถึงแม้ที่นี่จะไม่ได้ร่ำรวยเท่าซาอุ แต่คุณภาพชีวิตของผู้คนสูง สังคมมีความสีและเป็นมิตร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นมิตรกับผู้หญิงมาก อับดุลเลาะห์คิดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วพูดโดดกับอาร์มอย่างจริงจังไอ้หนุ่ม ลูกสาวของฉันเลือกเธอ ทิ้งทุกอย่างของครอบครัว เธอต้องพิสูจน์ให้ฉันเห็นว่าการเลือกของเธอคุ้มค่า อาร์มตอบอย่างแน่วแน่ท่านครับ ผมจะใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อพิสูจน์สิ่งนี้ ผมไม่เพียงแต่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แต่จะใช้หัวใจและการกระทำทำให้นีน่ารู้สึกมีความสุขทุกวัน อับดุลเลาะห์พยักหน้าอย่างพึงพอใจ แล้วก็พูดการตัดสินใจที่ทำให้ทุกคนประหลาดใจออกมา นีน่าเป็นลูกสาวของฉัน ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหน เธอก็คือความภาคภูมิใจของฉัน สินสอดและสิทธิ์ในการรับมรดกของเธอจะไม่ขาดไปแม้แต่ส่วนเดียว นีน่ามองพ่อด้วยความประหลาดใจ คุณพ่อคะ นี่หมายความว่าคุณพ่อยอมรับความสัมพันธ์ของหนูกับอาร์มแล้วหรอคะ ใช่ อับดุลเลาะห์ยิ้มแล้วพูดว่า แต่พ่อมีเงื่อนไขข้อหนึ่ง เงื่อนไขอะไรคะ นีน่าถามอย่างกังวล พวกเธอต้องกลับไปเยี่ยมพวกเราที่ซาอุ ทุกปี อย่างน้อยปีละครั้ง อับดุลเลาะห์กล่าว และพ่อหวังว่าในอนาคต หลานของพ่อ จะได้เรียนรู้ทั้งวัฒนธรรมอาหรับและไทยไปพร้อมๆ กัน นีน่ากอดพ่อด้วยความตื่นเต้น ได้แน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณพ่อ อามก็แสดงความขอบคุณต่อพ่อตา ขอบคุณสำหรับความเข้าใจและการสนับสนุนของท่านครับ ผมจะดูแลนีน่าอย่างดี และจะเคารพประเพณีและวัฒนธรรมของท่านด้วยครับ วันรุ่งขึ้น อับดุลเลาะห์ตัดสินใจ ขยายเวลาการพำนักในไทยออกไป เขาอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับสถานที่ที่ทำให้ลูกสาวของเขาหลงใหลได้ขนาดนี้มากขึ้น ในสัปดาห์ต่อมา อามและนีน่าได้พาพวกเขา ไปเยี่ยมชมวัดพระแก้วและพระบรมมหาราชวังในกรุงเทพ ล่องเรือในแม่น้ำเจ้าพระยา ไปพักผ่อนที่ชายหาดที่สวยงามของภูเก็ต และยังไปสัมผัสอากาศหนาวที่ดอยอินทนนท์ อับดุลเลาะห์ทึ่งใน ทิวทัศน์ธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ และมรดกทางวัฒนธรรมที่ลึกซึ้งของไทย เขาพบว่าถึงแม้ไทยจะมีอากาศร้อน แต่ก็มีทรัพยากรการท่องเที่ยวที่อุดมสมบูรณ์ โครงสร้างผับพื้นฐานก็สมบูรณ์ คุณภาพของประชากรก็สูง และสิ่งแวดล้อมก็ได้รับการดูแลอย่างดี ที่นี่ดีกว่าที่ฉันคิดไว้มาก อับดุลเลาะห์พูดกับภรรยา ไม่น่าแปลกใจที่นีน่าไม่อยากจากไป ฟาดมาเห็นด้วย ใช่ ที่นี่ผู้คนสุภาพมาก สังคมมีชีวิตชีวา รู้สึกปลอดภัยมาก แล้วดูสินีน่ามีความสุขแค่ไหน วันสุดท้ายก่อนกลับประเทศ อับดุลเลาะห์เสนอที่จะให้ของขวัญแก่คู่หนุ่มสาว นีน่าคิดว่าพ่อจะให้เงินก้อนโต กำลังจะปฏิเสธ แต่ไม่คิดว่าอับดุลเลาะห์จะพูดว่า พ่อตัดสินใจจะลงทุนในบริษัทเทคโนโลยีแห่งหนึ่งในกรุงเทพ เชี่ยวชาญด้านการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีพลังงานสะอาดสำหรับยานยนต์ อาร์ม พ่อหวังว่าเธอจะมาเป็นที่ปรึกษาด้านเทคนิคให้ อาร์มถามด้วยความประหลาดใจ ทำไมต้องเป็นพลังงานสะอาดครับท่าน อับดุลเลาะห์ยิ้มอธิบาย น้ำมันมีวันหมดไป อนาคตเป็นของพลังงานหมุนเวียน ซาอุดีอาระเบียต้องปรับเปลี่ยน และความสามารถทางเทคโนโลยีของไทย สามารถช่วยให้เราบรรลุเป้าหมายนี้ได้ นี่เป็นความร่วมมือที่ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย นีน่ามองพ่อด้วยความซาบซึ้ง เธอรู้ว่า นี่เป็นวิธีที่พ่อสนับสนุนพวกเขา และในขณะเดียวกันก็กำลังคิดถึงอนาคตของซาอุดีอาระเบียด้วย ก่อนจากลา อับดุลเลาะห์พูดกับลูกสาวว่า พ่อภูมิใจในตัวลูกนะ ลูกได้พบรักแท้ และได้พบคุณค่าในชีวิตของตัวเอง นี่สำคัญกว่าทรัพย์สมบัติใดๆ ส่วนฟาตมาก็กอดลูกสาว แล้วกระซิบถามว่า ลูกไม่เสียใจจริงๆหรอ ที่ทิ้งของหรูหราและบ้านหลังใหญ่ไป นีน่าตอบอย่างแน่วแน่ ไม่เสียใจเลยค่ะ คุณแม่ ความสุขที่แท้จริง ไม่ใช่การอยู่ในวังที่โอ่อ่า แต่คือการได้อยู่กับคนที่รัก และใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย ที่เมืองไทย หนูได้พบความสุขแบบนั้น หลังจากส่งพ่อแม่กลับ นีน่าและอาร์ม ก็กลับมาที่คอนโดเล็กๆ ที่อบอุ่นของพวกเขา อาร์มพูดอย่างซาบซึ้งว่า ไม่คิดเลยว่าในที่สุดพ่อตาจะยอมรับเรา แถมยังจะร่วมมือกับผมอีก นีน่ายิ้มแล้วพูดว่า นี่แหละพลังของความรัก มันสามารถข้ามผ่านความแตกต่างทางวัฒนธรรม ทาลายอขัด และสร้างปาฏิหาริย์ได้ คุณทิ้งอะไรมามากมายเพื่อมาเมืองไทย คุ้มไหม อาร์มถามอย่างจริงจัง นีน่ามองทิวทัศน์ยามค่ำคืนของกรุงเทพนอกหน้าต่าง แล้วตอบโดยไม่ลังเล คุ้มแน่นอน ที่นี่ฉันได้พบตัวตนที่แท้จริง และได้พบรักแท้ ประเทศไทยให้อิสรภาพและความเป็นมิตรที่ประเมินค่าไม่ได้กับฉัน นี่เป็นสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ หนึ่งปีต่อมา นีน่าได้ก่อตั้งศูนย์แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมขึ้นในกรุงเทพ เพื่อส่งเสริมความเข้าใจ ซึ่งกันและกันระหว่างโลกอาหรับ และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โครงการวิจัยและพัฒนาของอาร์มประสบความสำเร็จอย่างก้าวกระโดด และได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ พวกเขาซื้อบ้านหลังใหญ่ขึ้นในกรุงเทพ แต่ยังคงใช้ชีวิตที่เรียบง่ายและเติมเต็ม อับดุลเลาะห์และฟาตมา จะมาพักที่ไทยปีละหนึ่งเดือน และพวกเขาก็ค่อยๆ หลงรักวิถีชีวิต และวัฒนธรรมของผู้คนบนแผ่นดินนี้ บริษัทพลังงานสะอาดของอับดุลเลาะห์ประสบความสำเร็จทั้งในไทยและซาอุดีอาระเบีย กลายเป็นต้นแบบของความร่วมมือระหว่างสองประเทศ เรื่องราวความรักที่ข้ามผ่านวัฒนธรรม และความมั่งคั่งนี้ ได้พิสูจน์ให้เห็นว่ารักแท้ประเมินค่าไม่ได้ และยังได้ทลายอคติของผู้คนที่มีต่อวัฒนธรรมและรูปแบบการพัฒนาเศรษฐกิจที่แตกต่างกัน ถึงแม้ไทยจะไม่มีความมั่งคั่งจากน้ำมันเหมือนซาอุดีอาระเบีย แต่อุตสาหกรรมที่พัฒนาแล้ว สังคมที่เป็นมิตร และวิถีชีวิตที่มีคุณภาพสูง ก็ได้สร้างคุณค่าที่เป็นเอกลักษณ์สองของตัวเองขึ้นมาเช่นกัน นีน่าเคยให้สัมภาษณ์กับนักข่าวคนหนึ่งว่า ฉันไม่ได้ทิ้งความมั่งคั่ง แต่ฉันเลือกความมั่งคั่งอีกรูปแบบหนึ่ง นั่นคือความรัก อิสรภาพ และตัวตนที่แท้จริง ที่ประเทศไทย ฉันได้พบสิ่งเหล่านี้ ซึ่งมีค่ามากกว่าเงินทองใด ๆ และแล้ว เรื่องราวความรักของเจ้าหญิงอาหรับ และวิศวกรชาวไทย ไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงชะตากรรมของพวกเขาเอง แต่ยังส่งเสริมความเข้าใจ และความเคารพระหว่างสองวัฒนธรรม ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงอีกด้วย บางครั้งพลังของความรัก ก็ยิ่งใหญ่กว่าที่เราจินตนาการไว้มาก เอาล่ะครับเพื่อนๆ เรื่องราวของวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ เรื่องราวความรักที่ข้ามผ่านวัฒนธรรม และความมั่งคั่งนี้ ถ้าคุณคิดว่ามันยอดเยี่ยม อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องของผม และแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ